หลักฐานทางโบราณคดีทำให้เรารู้ว่าบริเวณตอนกลางของภาคใต้นี้เป็นแหล่งชุมชนมาตั้งแต่ยุคป,ประวัติศาสตร์มีการค้าขายโดยใช้เส้นทางเชื่อมระหว่างชายฝั่งด้านตะวันออกกับตะวันตกทางเส้นทางบกและทางน้ำโดยแม่น้ำหลวงเป็นทางสัญจรสำคัญมาตั้งแต่โบราณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ได้เปลี่ยนชื่อเมืองชัยาเป็นเมืองสุราษฎร์ธานีและแม่น้ำหลวงเป็นแม่น้ำตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่กว้างใหญ่มากที่สุดในภาคใต้มีภูมิประเทศทั้งภูเขาที่ราบและติดชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยยาวถึง156กิโลเมตรมีแหล่งต้นน้ำที่กำเนิดจากเทือกเขาต่างๆ กำเนิดเป็นสายน้ำสำคัญหลายสายสายน้ำตาปีเป็นแม่น้ำที่มีพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำอย่างกว้างใหญ่และมีความยาวมากที่สุดของภาคใต้มีต้นกําเนิดจากเทือกเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชมาสู่พื้นที่จังหวัดสุราธานีในอาเภอเวียงสะระแสงเกียนสา พุนพินลงสู่อ่าวบ้านดอนที่ปากน้ำเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่เป็นที่ราบเชิงเขาที่ดอนที่ชายฝั่งทะเลและที่ราบรุ่มสองฝั่งแม่น,น้ำตาปีโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอเคียนสาที่สายน้ำตาปีนี้ไหลหล่อเลี้ยงชีวิตของประชาชนตลอดมา อำเภอเคียนซาหรือแต่เดิมมีชื่อเรียกพื้นที่นี้ว่าดงเคียนซาเพราะส่วนที่เป็นป่าไม้ธรรมชาตินั้นมีความสมบูรณ์มากเป็นป่าทึบหนานแน่นด้วยไม้มีค่าที่ราบรุ่มสองฝั่งแม่น้ำตาปีจะมีน้ำเอ่อท่วมในหน้าน้ำเป็นบริเวณกว้างใหญ่จึงมีป่าพรุและหนองบึงหลายแห่งด้วยเป็นที่ตั้งชุมชนมาแต่โบราณเพราะมีการคมนาคมที่อาศัยแม่น้ำตาปี เป็นทางสัญจรและขนส่งสินค้าจึงมีท่าเรือเพื่อหยุดพักกองคารวานต่างๆอำเภอเคียนซาตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสุราษฎร์ธานีห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณ60กิโลเมตรได้รับการยกระดับเป็นอำเภอเมื่อวันที่20พฤษภาคมพุทธศักราช2519แบ่งการปกครองออกเป็น5ตำบล แม้ว่าวันนี้สภาพป่าไม้ธรรมชาติของเคียนซาจะลดน้อยลงแต่ชาวเคียนซายังคงความอุดมสมบูรณ์ด้านเกษตรกรรมอย่างมั่งคั่งเช่นการทำสวนยางพาราปาล์มน้ำมันการจับปลาน้ำจืดมาแปรรูปและผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นอาชีพเสริมบอ่อฐานหินทิ่นนกน้ำงามทุ่งทองล่องตาปี ไม้ดีจันกระพอเป็นคำขวัญประจำอำเภอเคียนซาที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติของเคียนซาอำเภอเคียนซาจึงมีแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ที่สำคัญเช่นบอ่อฐานศิลาตั้งอยู่ที่บ้านพลุสม้มตำบลพ่วงพรมคอนที่นี่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ให้เราได้รู้ว่าบริเวณนี้มีการขุดถ่านหินเป็นพลังงานมานานแล้ว โดยมีการสำรวจพบแหล่งทานหินในปีพุทธศักราช2459พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6จึงมีพระบรมราชโองการให้สงวนที่ดินเป็นส่วนมากในตำบลน,นี้ไว้เป็นที่ขุดทานหินห้ามทำการอย่างอื่นปัจจุบันป่อทานหินนี้มีสภาพเป็นบึงน้ำใหญ่มีกอัูและพืชน้ำธรรมชาติร่มรื่นสงบสวยงาม มีปลาน้ำจืดหลายชนิดอาศัยอยู่ในบึงโดยได้รับการอนุรักษ์และดูแลจากวัดบ้านพรุและประชาชนบ้านพรุสม้มเหตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทุ่งทองตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเขาต่อตำบลเขียนซาและตำบลอารันคามวารีมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มป่าละเมาะป่าพรุและบึงมีน้ำท่วมถึง ซึ่งเกิดจากลำน้ำสาขาของแม่น้ำตาปีหลายสายไหลามารวมกันเป็นหนองบึงและป่ารุกว่างเป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าและนกน้ำหลายชนิดเช่นนกเป็ดน้ำนกยางหรือได้ว่าเป็นอุทยานนกน้ำที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของภาคใต้ ลักษณะทางธรณีวิทยาของเขาหินปูนในพื้นที่ทำให้มีน้ำพุร้อนผุดขึ้นมาเป็นบ่อน้ำร้อนหลายบ่อในบริเวณที่ทำการของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทุ่งทองเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนด้านธรณีวิทยามีเส้นทางศึกษาธรรมชาติมีการอนุรักษ์ป่าละเมาะและ ได้เปิดบริการแก่ประชาชนในการแช่น้ำร้อนเพื่อบำบัดโรคและบำรุงสุขภาพด้วยลักษณะพิเศษประจำพื้นที่ของเขียนซาที่แม่น้ำตาปีและธรรมชาติรังสรรค์ให้อีกแห่งหนึ่งคือสวนน้ำจันกระพอเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติอยู่ที่หมู่หนึ่งเขตเทศบาลตำบลเขียนซา เป็นป่าละมอ่อเขียวทึบพื้นที่ประมาณ300รไร่บนแหลมที่ยื่นลงสู่แม่น้ำตาปีรูปทรงคอดกิว่วจนคล้ายเกาะกลางแม่น้ำมีพันไม้นานา,นาชนิดและต้นจัน์กระพาะสายพันลุ่มน้ำตาปีขึ้นเป็นดงหนาแน่นดอกจันกระพาะเมื่อบานจะส่งกลิ่นหอมไปไกลเป็นสิ่งที่ชาวเคียนซาภูมิใจ จึงมีการอนุรักษ์ดูแลและจัดให้มีงานวันจันทร์กระเพาะบานเป็นงานประจำปีของอำเภอรบริเวณสวนน้ำนี้ทางอำเภอได้จัดสร้างสะพานเดินข้ามแม่น้ำตาปีจากริมฝั่งวัดเพงประดิษฐารามวัดเพลงประดิษฐารามนี้เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอเคียนซาตั้งอยู่ริมแม่น้ําตาปีมีกุฏิ และศาลาเดิมที่ทำจากไม้เป็นสถาปัตยกรรมไทยพื้นถิ่นรวมทั้งที่วัดนี้ยังเก็บรักษาดูแลเรือยาวเจ้าแม่ทานทิพย์และเรืออีกหลายลำที่ใช้แข่งเรือตามประเพณีให้ผู้สนใจได้ชมด้วยเมื่อเอ่ยชื่อหลวงพ่อชื่นอินทปัญโยแห่งวัดในปราบตำบลบ้านเสด็จชาวเคียนซา มักกล่าวขานถึงด้วยความเชื่อมั่นศรัทธามีผู้เคารพนับถือมากราบเยี่ยมจำนวนมากบริเวณวัดมีความสวยงามร่มรื่นประกอบด้วยสระน้ำสะพานและเจดีย์สีขาวขนาดใหญ่แลเด่นสะดุดตาจากวัดในปราบไปอีกไม่ไกลมีเส้นทางพาเราลัดเลาะผ่านหมู่บ้านสวนยางพาราสวนปาล์ม ขึ้นและลงเนินผ่านทิวทัศน์อันสวยงามไปยังหย่อมป่าดิบริมคลองปะาในป่านี้มีบ้านหลังเล็กๆและโรงเรือนหลายขนาดสร้างลดหลั่นไปตามภูมิประเทศของป่าบนเนินริมน้ำซ่อนตัวในดงไผ่และไม้ใหญ่หนาทึบมีทางเดินธรรมชาติเชื่อมต่อถึงกันระหว่างบ้านแต่ละหลัง สภาพที่เห็นทำให้เราพอนึกถึงภาพได้ว่าบ้านเหล่านี้คงเป็นที่พักนอนของใครบางคนโรงเรือนขนาดยาวมีแค่ยาวเต็มโรงคงใช้พักร่วมกันหลายคนเป็นหมู่ส่วนโรงเรือนหลังที่อยู่ริมน้ำดูแล้วรู้ว่าคงเป็นโรงครัวประกอบอาหารแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เพราะสถานที่แห่งนี้คือศูนย์เรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ค่ายห1 4 ซึ่งจัดสร้างโดยกลุ่มเพื่อนมิตร514เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเคียนซาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติของระบบนิเวศป่าเขตร้อนชื้นและเรียนรู้ประวัติศาสตร์สังคมพื้นที่ลุ่มน้ำตาปีช่วงที่มีการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์เขตงาน514ในระหว่างปี2509ถึงปี2527นอกจากนี้ ก็เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนอย่างยั่งยืนจึงใช้ศูนย์เรียนรู้นี้เพื่อการศึกษาประวัติศาสตร์ชุมชนและอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้านวัฒนธรรมท้องถิ่นรวมทั้งปลูกฝังคุณธรรมเรื่องการเสียงสละเพื่อส่วนรวมแก่เยาวชนด้วยยังมีสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติในช่วงนั้นอีกหลายแห่งเช่นที่พักกลุ่มพักแรม ที่รักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บเพราะสถานที่แห่งนี้มีลักษณะทางธรรมชาติที่ปลอดภัยจากการพบเห็นของบุคคลภายนอกในพื้นที่หมู่19ตําบลบ้านเสด็จสำนักสงฆ์ถ้ำเขาไพรเกตหรือชื่อเดิมคือถ้ำหัวกะโหลเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆในเวิง้งถ้ำเขาปูนเป็นที่อาศัยของนกค้างคาวจำนวนมากด้วยคำบอกเล่าของชาวบ้านทำให้ทราบว่า เดิมที่นี่สหายเคยใช้เป็นที่รักษาผู้บาดเจ็บและเป็นที่ตั้งโรงเรียนอนุชนไฟลามทุ่งสาขาหนึ่งของเขตงาน514ด้วยเย็นเดียวกันกับถ้ำเขาง,งายมหัศจรรย์ธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของอำเภอเคียนซาในพื้นที่หมู่ที่7ตำบลบ้านเสด็จซึ่งเป็นสถานที่ที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเขต514ใช้เป็นที่เก็บเวชภัณฑ์เพราะมีอุณหภูมิเย็นฉ่ำ มีโพรงถ้ำกว้างเป็นโถงหลายโพรงลักษณะเหมือนแท่งหินยักษ์มหึมาหิ่งซ้อนกันเป็นช่องลมพัดโกรกตลอดเวลาในโพรงถ้ำมีหินง,งอกหินย,ย้อยรูปทรงแปลกตาสวยงามน่าชมถ้ำเขาภริเกตและถ้ำของงายปัจจุบันกำลังอยู่ในการพัฒนาความสะดวกต่างๆโดยการสนับสนุนขององค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนในอำเภอเคียนซา เพื่อรองรับการเที่ยวชมของนักท่องเที่ยวในอนาคตเสียงปืนจากการสู้รบเงียบหายไปหลายสิบปีแล้วความสงบสุขทำให้ชุมชนของเขียนซาดำเนินไปตามปกติพัฒนาไปสู่ความมั่งคัง่งยั่งยืนเหมือนกับพื้นที่อื่นๆของสังคมไทยคุณลักษณะของสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเขียนซาทั้งหลายมีความโดดเด่นเชิงคุณค่าทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ จึงเป็นชุมชนของผู้คนที่น่ารักมีเสน่ห์จนทำให้ผู้ได้มาเยือนแล้วอยากมาอีก